แสดงหนังสั้นเรื่องฆาตกรที่น่ากลัว มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กดไลค์ให้ด้วยนะ เอ้ย เหนื่อยมากเลยอะ เราว่านะ เราทำกับข้าวก่อนดีกว่า อาหารวันนี้น่ากินมากเลยอะเธอ ฉันว่านะ ฉันกินเลยดีกว่า อร่อย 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 สะพายกระเป๋าไปก่อน แล้วก็ไปอาบน้ำก่อนดีกว่าเนาะ เอ้ย อร่อยจังเลย เอ้ย สบายจังเลยอะ ฉี่ด้วย ฉี่ด้วย โอ้ย ลด 24 เลย สบายสุดๆ ปาเราพร้อมไปโรงเรียนแล้ว ไปกันดีกว่า ว่าแต่เพื่อนๆหายไปไหนกันหมดแล้วนะ วันนี้ฉันก็ยังดูดีเหมือนเดิมเลยอะ ฉันไม่มีเพื่อนเลยล่ะ ฉันหาเพื่อนคุยดีกว่า ฉันว่าฉันไม่อยากคุยกับเธอ เธอน่าเกลียด เธอคุยกับฉันไหม หวัดดี มีอะไรหรอ โอ๊ย อะไรเนี่ย ฉันเกลียดคุณน่ะ ทำไมกันล่ะ ทำไมถึงไม่มีใครสนใจฉันเลย ทำไมนะ ทำไมกันล่ะ ทำไมนะ นี่เธอ เธอ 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 ฉันไม่อยากคุยกับเธอยายนางบ้า มาบอกว่าเกลียดเพื่อนฉัน เอ๊ะ แต่ว่าฉันไม่เก่งภาษาไทยนี่นา สวัสดีเธอ เรามาแลกเบอร์กันไหม แลกเบอร์กันไหม ไม่ ฉันเกลียดเธอที่สุดในโลกเลย ไม่ต้องมายุ่ง เธอน่ะนะ พูดกับเพื่อนฉันไม่ดี ไม่ต้องมายุ่งเลย ทำไมกันล่ะ ไม่มีใครสนใจฉันเลยล่ะ ทำไมกันล่ะ ทำไมกันนะ นี่ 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 เธอ เธอ เธอมาแลกเบอร์กันไหมน่ะ ไม่มี อย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม อย่ามายุ่งกับฉันยายบ้า ฉันขอโทษด้วยแหละ ไม่ต้องมาคุยกับฉัน ยายนางบ้า เอาทำไมล่ะ และเพื่อนๆก็ทิ้งฉัน ให้ฉันอยู่ข้างในแค่คนเดียว มีเพื่อนภาษาอะไรกันน่ะ ทำไมทุกๆวัน มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ทำไมกันล่ะ โอ้ย ทำไมล่ะ ทำไม ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้กันล่ะ ทำไมล่ะ ฮะ คนนั้นเหรอ คนนั้นเหรอที่เขาจะคุยกับฉันน่ะ นี่สวัสดีเธอ ฉันเรียกเธอพอดีเลยน่ะ คือฉันน่ะนะ เธอไปกับฉันไหม ไม่เอาหรอกยายบ้า ไม่ต้องมายุ่งกับฉันได้ไหม เธอทำร้ายเพื่อนสาวที่ฉันชอบด้วย เธอไปบอกเกลียดเขาฉันเกลียดเธอที่สุด อ๋อเหรอ งั้นเองหรอกเหรอ งั้นเหรอ แต่ว่าทำไมหลังจากที่ฉันสดใส ฉันถึงเริ่มแปลกๆขึ้นแล้วอ่ะ ฉันไม่อยากยิ้มแล้วล่ะ ฉันไปคุยกับนางพยาบาลดีกว่า นั่นคือคนสุดท้ายที่เขาจะคุยกับฉัน มาแลกเบอร์กันไหมคะ โอ้ย ฉันไม่อยากพูดสดใสอีกแล้วล่ะ ไม่มีอย่ายายนางบ้า เธอเนี่ยพูดเกลียดเขาทั้งที่ทำไมไม่พูดในใจซะล่ะ ขอโทษด้วยนะยังนางบ้า โทษทำไมกันล่ะ นี่เธอ นี่เธอน่ะ เธอน่ะ คุยกับฉันหน่อยได้ไหม ไม่มีใครที่จะสนใจฉันเลย และฉันไม่อยากที่จะทำอะไรอีกต่อไป แต่ฉันก็ต้องทำเพื่ออะไรกัน เพื่ออะไรกัน เพื่ออะไรกัน เพื่ออะไรกันนะ ยายนั่นไม่ยอมคุยกับฉัน เพื่ออะไรกัน เพื่ออะไรกันนะ เพื่ออะไร ทำไมล่ะ ทำไมไม่มีใครสนใจฉันเลย ทำไมล่ะ ทำไม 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 ทำไมล่ะ ทำไมสนใจฉันบ้าง ไม่มีใครมองที่ฉัน เป็นอะไร มองที่ฉัน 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 สนใจฉันหน่อย สนใจ สนใจ สนใจฉัน สนใจฉันเดี๋ยวนี้ ต้องมีคนสนใจฉันสักคนสิ ทำไมกันล่ะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้กันได้นะ ไม่มีใคร ยอมรับฟังฉันเลย เพราะฉัน บอกว่าเกลียดเขางั้นเหรอ ทำไมกันล่ะ ไม่มีใครยอมเชื่อฟัง และคุยกับฉัน หรือมาอยู่เคียงข้างฉันเลย วิกกนโผล่ เซนเซอร์ไม่ได้ด้วยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะฮะ ทำไมไม่มีใครสนใจฉันเลย ทำไมกันล่ะ ทำไม เอ๊ะ ฉันเริ่มมีความเครียดแค้นแล้วสิ แต่ทำไมกันล่ะ ทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้กันนะ ทำไม คุณครูถึงไม่สนใจฉันเลย คุณครูคะ หนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ ไม่ต้องไป อีโง่เด็กโง่ที่สุดในโลก ไม่ต้องไปเลยนะเธอนะ ฉันจะจับแกขังไว้ตรงนี้เลย ไม่ต้องไปไหนเลย ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยล่ะ ช่วยฉันด้วยเธอ ดูมันสิโดนขังด้วยอะ ใส่ชุดก็ผิดวัน ใส่ชุดอะไรสีขาวไปบวชลิงแง บวชต้องหัวโล้นสิ ใช่หัวโล้นเลย เดี๋ยวฉันจะไปสั่งสอนมัน ดูเซโดนขังด้วยพวกเราไปดีกว่าให้มันโดนขังอยู่แบบนี้แหละ คือไม่เอานะช่วยฉันสักคนสินี่เธอมันน่าสงสารมากเลยอะ แกไม่ต้องไปสงสารมันหรอกดูดิมันโดนติดอ่ะไม่เป็นไรหรอกแกเนี่ยมันโดนอาจารย์ขังก็สมควรแล้วแหละยายหัวล้านเนี่ยรวบเก็บผมอะไรอ่ะ เอ๊ะแต่ว่าทำไมเธอถึงต้องโดนขังกันล่ะทำไมกันล่ะ เอ๊ะแต่ว่า เธอก็สมควรจริงนะ นี่ อินวี่เธอทำอะไรอยู่อ่ะเธอไม่ไปกินข้าวกับฉันหรอเอ้ยไม่ใช่ เธอไม่ไปเล่นกับฉันข้างนอกหรอโอเคไม่ไปก็ไม่ไปโธ่ นี่อินวี่ไปห้องน้ำกับมัตสึซึกะจังไหมล่ะ ไปกับฉันด้วยนะโฮโตกิจังนะเขาก็มาด้วยนะ นี่เธอสมน้ำหน้า ไปแล้ว ใส่ชุดก็ผิดวันโอ้ย อินวี่และสงสาร เขาจะทำยังไงล่ะ เอ้ยฉันไม่ออกเลยล่ะ ฉันเริ่มไม่ธรรมดาอีกต่อไป ฉันไม่อยากจะคุยกับใครอีกแล้ว ฉัน นี่มันอะไรกัน ทำไมฉันถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้ ฉันไม่อยากทำอะไรอีกแล้ว ฉันเกลียดเธออินวี่ ทำไมเธอถึงไม่ช่วยฉันเลย สติอินวี่ อินวี่ จำไว้ ยายอินวี่จัง ยายมิตูโกะ มิตูโกะ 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 ฉันจะฆ่าเธอ นี่ อินวี่จัง เราอะไปดูสวนสนุกข้างๆ มา เราไปดูด้วยกันไหมล่ะ มันสนุกมากเลยนะ ปะ เราไปดูกันเถอะ ปะ อินวี่จัง มานี่สิ เอ๊ะ อะไรกันล่ะ ทำไมยายแก่หัวล้านนี่จะต้องให้สั่งให้ฉันตามมาเนี่ย ตลกที่สุด เอ้ย ฉันจะเข้าห้องแล้ว เอ้ย อินวี่อย่าพูดแบบนั้นสิ เอ๊ะ อินวี่สนใจฉัน อ่ะฮะ แม่ อินวี่สนใจฉันด้วยสิ อินวี่ มาดูสวนสนุกใกล้ๆ นี่สิ มันสนุกมากเลยนะ เฮ้ย ทำไมแกไม่สนฉัน และไปสนใจคนอื่น ไลบารุจัง เธอน่ะนะ มาดูสวนสนุกที่บ้านฉัน เอ้ย ใกล้ๆ บ้านฉันไหมอะ มันสนุกมากเลย ไลบารุ โอ๊ย ฉันแค่เข้าไปแหละ นางโง่ ทำไมโง่อะไรขนาดนี้ฮะ เฮ้ย เขาไม่พูดดีกับฉันอีกแล้วล่ะ เฮ้ย ฉันเริ่มไม่ปกติอีกต่อไป เอ๊ะ นั่นอะไรเนี่ย โอ้ น่ากินดีนี่ เอ๊ะ โอ้ อินวี่เหรอ อ้าว หวัดดี เอ๊ะ ทำไมกันล่ะ ทำไมกัน ทำไมไลบารุถึงไม่สนใจฉันเลย ยายไลบารุบ้า ยายไลบารุบิช ฉัน เอ๊ะ อีก 72 วินะ ไม่ต้องพูดอะไรมากเลย อินวี่ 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 อินวี่ทำไมไม่คุยกับฉันเลยเล่า ฮะ รอพาร์ท 2 เย่ เดี๋ยวพาร์ท 2 มานะ